สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 20 ตุลาคม 2564 นะครับ วันพรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดราชการสำหรับ จังหวัดภาคกลางนะฮะท่านผู้ฟังส่วนภาคอื่นยังไม่หยุดนะครับแต่ก็ภาคกลางนี่เขาจะหยุดกันยาวเลย 21 22 22 นี่เป็นวันชดเชยวันปิยมหาราชซึ่งเดิมเนี่ยเป็นวันจันทร์ นะครับแต่ว่าคณะรัฐมนตรีก็ให้ขยับมาเป็นวันศุกร์แทนก็คือวันพรุ่งมะรืนนี้เพราะฉะนั้นก็จะหยุด 21 22 23 24 4 วันเฉพาะภาคกลางนะครับภาคอื่นๆก็หยุด 22 23 24 3 วันกันก็แจ้งให้ทราบกันจะได้เตรียมตัว ไปใช้ชีวิตในช่วงวันหยุดยาวๆอย่างนี้แต่ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมนะครับยังไงก็ต้อง ดูแลตัวเองให้ดีด้วยการ ใส่หน้ากากอนามัยยังคงเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องปฏิบัติกันอยู่นะครับการใช้ชีวิตแบบ New Normal ก็ยังเป็นเรื่องจำเป็นอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าไม่รวมกลุ่มกันได้ก็จะเป็นการดีนะครับไม่รู้ว่าใครเป็นใครยังไงก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยววันนี้ช่วงแรกของรายการก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องของ United Nations หรือว่า UN นะครับได้มีการคาดการณ์ว่าจะมีคนตกงานเนี่ยนะครับประมาณ200ล้านคนทั่วโลกนะครับอันนี้ก็เป็นผลมาจากโควิดนี่แหละครับคนรุ่นใหม่มีความเสี่ยงมากที่สุดนะครับอะไรคือเหตุที่มาที่ไปตรงนี้เดี๋ยวพูดคุยกับอาจารย์ยงยุทธ แฉล้มวงศ์ผู้อำนวยการวิจัยด้านการพัฒนาแรงงานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้ครับวันนี้ เรื่องของ การให้ความดูแลกลุ่มผู้ที่มีอาชีพในการขับรถแท็กซี่หรือว่ามอเตอร์ไซค์ รับจ้างที่มีอายุเกิน 65 ปีนะครับจะมีแนวทางอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณจิรุต วิสารจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมในช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับ ธนาคารออมสินครับพร้อมที่จะส่งเสริมการออมและการสร้างวินัยทางการเงินนะครับกับกิจกรรมชื่อว่าชีวิตวิถีใหม่ต้องใส่ใจการออมนะครับในวันออมแห่งชาติ 2564 นี้ เพียงแค่ท่านผู้ฟังนะครับฝากเงินตั้งแต่500 บาทขึ้นไปจะได้รับกระปุกออมสินวันออมแห่งชาติ 1 สิทธิ์นะครับ ต่อ 1 กระปุกโดยสามารถลงทะเบียนจองคิวได้ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 28 ตุลาคมนี้นะครับผ่านช่องทาง 2 ช่องทางด้วยกันคือทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินและก็อีกช่องทางหนึ่งคือ Line Official นะครับ GSB Society แล้วก็ไปฝากเงินได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือว่าที่สาขาที่ท่านลงทะเบียนจองนัดหมายเอาไว้ล่วงหน้านะครับตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคมจนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 นะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินตู้นิรภัยและก็กระปุกออมสินอาชีพในฝันจากธนาคารออมสินนะครับจำนวน2รางวัลด้วยกันเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามและก็ส่งคำตอบของท่าน ผ่านมาทาง SMS ที่หมายเลข 1075 422 1075 หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน ก็ได้เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับมาถึงช่วงของกิจกรรมครับ ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับ ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและก็ลูกจ้างประจำนะครับโดยสามารถนำเอาบำเหน็จตกทอด มาเป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อดังกล่าวได้นะครับซึ่งธนาคารก็จะ ไม่จำกัดอายุสูงสุดของผู้ขอสินเชื่อแล้วก็จะไม่ตรวจสอบประวัติทางการเงินด้วยนะครับนี่เป็นข้อมูล ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับนำเสนอสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำโดยจะใช้บำเหน็จตกทอดมาเป็น หลักทรัพย์ในการค้ำประกันนะครับโดยจะไม่จำกัดอายุ สูงสุดของผู้กู้แล้วก็ไม่ตรวจสอบประวัติทางการเงินนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถาม ถามท่านผู้ฟังว่าสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำนะครับจะมีคุณสมบัติอยู่2ข้อ ที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะต้องนำมาคำนึงถึงเสมอนะครับนั่นคือเรื่องของอายุของผู้ขอสินเชื่อแล้วก็ประวัติทางการเงินคำถามคือสินเชื่อสวัสดิการของธนาคารออมสิน จะนำเอาอายุและประวัติทางการเงิน มาพิจารณาหรือว่ามาจำกัดหรือไม่นะครับส่งคำตอบมานะครับว่าจำกัดหรือไม่จำกัดนะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ ผมทวนอีกครั้งกันแล้วกันนะครับธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อสวัสดิการนะครับซึ่งจะไม่มีการตรวจสอบประวัติทางการเงินแต่คำถามคือว่าจะมีการจำกัดอายุของผู้ขอสินเชื่อหรือไม่ตอบมาว่าจำกัดหรือไม่จำกัดแค่นั้นพอนะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่19ตุลาคมจากจังหวัดนนทบุรีขอแสดงความยินดีกับคุณกาญจนาพุ่มทองดีนะครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเรื่องของการคาดการณ์จาก UN ว่าจะมียอดคนตกงานทะลุถึง200ล้านคน และก็คนรุ่นใหม่จะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงมากที่สุดนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์ยงยุทธ แฉล้มวงศ์ผู้อำนวยการวิจัยด้านการพัฒนาแรงงานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ ครับ ไม่เหนือความคาดหมายใช่ไหมอาจารย์
อันนี้ไม่เหนือความคาดหมายครับ เพราะว่าทั่วโลกก็มันจะมีทั้งประเทศที่พัฒนาแล้ว
ครับ
ประเทศที่ กำลังพัฒนาหรือด้อยพัฒนาเนาะ
ครับ
under develop ไปแล้วกันนะฮะ
under develop
ประเทศ3กลุ่มนี้มีลักษณะการตอบสนองต่อการประมาณการของ กลุ่มของว่าจะเป็นของทางธนาคารโลกหรือหน่วยงานต่างๆที่ดูแลภาพใหญ่พวกนี้นะฮะ
ครับ
ก็จะพบว่าอย่างประเทศใหญ่เขาก็ประสบปัญหารุนแรงในช่วงแรกเนาะ
อืม
แต่โชคที่ดีที่สุดของกลุ่มประเทศพวกนี้มีเทคโนโลยีด้านวัคซีน
ฮะ
นะเพราะฉะนั้นประเทศเหล่านี้ จะมีการฉีดวัคซีนที่เร็วมากนะครับแต่ปรากฏว่ามีที่บางประเทศอาจจะช้าลงเพราะคนไม่อยากฉีดนะมีของแต่ไม่ฉีดประเทศไทยเราตรงกันข้ามใช่ไหมฮะไม่มีของแต่เราก็อยากฉีดแต่มันก็ไม่มีนะเพราะฉะนั้นการที่เขาได้ฉีดวัคซีนไปส่วนหนึ่งนะ
ครับ
เป็นสัดส่วนที่สูงอีกส่วนหนึ่งคือสตางค์เยอะครับ
ครับ
ประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยเขามีรูปแบบอะไรก็ตามถึงแม้ว่าดูเหมือนว่าระเบียบวินัยในการเงินเขาอาจจะไม่ดีเนาะ
ครับ
บางประเทศ ขึ้นไปตั้ง 200-300% GDP ต่างพวกนี้แต่เขามีกระบวนการในการหมุนเงิน แล้วเอาเงินมาจ่ายที่ในกระบวนการของเขานี่รวดเร็วมาก
อืม
แต่ประเทศในอเมริกาหรือในยุโรปต่างๆพวกนี้การ response หรือการตอบสนองต่อกลุ่มผู้ที่เดือดร้อนเนี่ยนะตอนแรกเขาก็เร็วเขาก็มีการว่างขึ้นไปสูงนะคือ 2 เท่าของที่เคยมีอยู่แต่แล้วในเวลาแค่ปีกว่าๆนี้เขาก็เอากลับคืนมาสู่ระดับที่
ครับ
กำลังจะเข้าสู่ระดับการจ้างงานที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แต่ว่าคนที่ประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างเราที่มีรายได้สูงหน่อยก็โอเคนะแต่จะมีประเทศกำลังพัฒนาที่รายได้ปานกลางถึงต่ำเนี่ยนะฮะแล้วก็ประเทศที่กำลังพัฒนาเลยนะด้อยพัฒนาเลยกลุ่มประเทศเหล่านี้นะฮะยกเว้นประเทศข้างๆบ้านเราที่ก็ได้รับการฉีดวัคซีนที่เร็วเนาะแต่ประเทศในกลุ่มแอฟริกาอะไรต่างๆพวกนี้เขาจะมีปัญหาการว่างงานที่สูงมากเลยครับ
อืม ฮะ
เพราะว่าหนึ่งธุรกิจเขาก็ยังไม่ไปถึงไหน
ครับ
พอว่างงานปั๊บเนี่ย เขามีปัญหามากๆเลยเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่นะครับมันกลุ่มที่ว่างงานมักจะติดอยู่กับกลุ่มของประเทศที่ด้อยพัฒนากับกำลังพัฒนาที่มีรายได้ไม่สูงนักเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ดังที่ประมาณการไว้นี่ก็หลาย 200-300 200 กว่าล้านนะฮะเป็นไปตามนั้นนะครับ
ครับ ครับเอาแล้วอย่างนี้แหมแต่ละประเทศปัจจัยมันก็ไม่เหมือนกันอีกอาจารย์จะถามในภาพรวมมันก็ตอบลำบาก
ตอบลำบากครับใช่ครับ
<laughs> นั่นเนี้ย
เพราะว่า มันก็เจอปัญหายกตัวอย่างเช่นตอนที่เกิดทันทีมันก็มีปัญหาเรื่องของ การปิดตัวลงนะของโรงงานหรือว่าห้างร้าน
ครับ
ทำสินค้าต่างๆเนี่ยนะเลิกจ้างพนักงาน ลดเวลาต่างเหมือนกันหมดฮะทุกคนก็มีปัญหามากโดยเฉพาะประเทศที่มี
ครับ
SME เยอะๆ
อืม
ก็จะมีปัญหามากล้มหายตายจากกันไปเยอะนะฮะ ของเราเองถ้าจะยกตัวอย่างนะฮะอย่างเอาของแถวของ ตัวเลขที่คุณพีรพัฒน์พูดถึงแต่แรกแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ก็เปรียบเทียบกันระหว่าง gender เนี่ย จะเห็นว่าผู้หญิงนี่จะได้ผลกระทบมากกว่าผู้ชายเนาะ
อืม
เพราะผู้หญิงเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในระดับที่สูงเท่าไหร่นะมันจะอยู่ในระดับกลางๆล่างๆนี่นะก็จะถูกกระทบนะครับ
ฮะ
แล้วก็ถ้ามองอีกอย่างหนึ่งนอกจากประเทศที่มีไซส์และมีฐานะทางการเงินที่แตกต่างกัน มีประเภทของหมายว่า gender ที่แตกต่างกัน ก็จะมีอย่างหนึ่งช่วงวัย
ครับวัย
เยาวชนทั้งหลาย
อายุเนี่ยนะฮะ
ฮะวัย Gen Z ทั้งหลายเนี่ยนะ
ครับ
ก็จะมีปัญหาว่า จะมีโอกาส ตกงานค่อนข้างสูงหน่อย นะฮะ อันนี้เนื่องจากประสบการณ์
อืม
อาจจะมีประสบการณ์ไม่ทันหรือเทรนมาไม่ตรงนะฮะอันนี้ก็ตัวประเทศเราก็เป็นประเทศหนึ่งที่เป็นตัวอย่างอันนี้นะฮะ
ครับ
ซึ่งในช่วงเวลา2 ปี ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปี 63 มาเนี่ยนะ
ครับ
อย่างหน่วยงานในประเทศเราเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันมีการปรับเปลี่ยนของกระบวนการทำงานนะ
อืม
ค่อนข้างมากนะฮะเพราะว่าคนที่สถานะเกิดความไม่มั่นคงในเกือบ 50%
ครับ
นะจากคน 47 ล้านคนอย่างบ้านเราเนี่ยนะใช่ไหมฮะแล้วก็เพราะโควิดเนี่ยนะฮะทำให้เกิดไอ้ความไม่มั่นคงในคนเกือบครึ่งหนึ่ง
อืม
นะแล้วก็หลายธุรกิจของเราก็ ปรับตัวไปเนาะด้วยอีกส่วนหนึ่งที่เราถูกกระทบด้วยไอ้ดิจิทัลด้วย นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้สองส่วนมันเป็น เขาเรียกว่าโดน twin action เนาะ
ครับ
ในประเทศเราเนี่ยมันก็เลยทำให้กลุ่มคนการปรับตัวของตลาดแรงงานเนี่ย มีอย่างมโหฬารเลยนะฮะ
ครับ
แล้วรูปแบบมันก็เปลี่ยนไปหมดเลยทั่วโลกเลยนะครับว่าคนทำงาน
อืม
เขาเรียกว่า distancing มากขึ้น คือทำงานไกลมากขึ้นนะฮะ work from home work from เขาเรียก remote area นะ คือทำงานไกลไม่ได้เข้ามาในออฟฟิศเพราะว่าต้องการไม่ให้อยู่กันเป็นจำนวนมากต่างๆพวกนี้นะฮะส่วนนี้เนี่ยในต่างประเทศเขาก็มีมากกว่า
ครับ
75% เนาะ ที่กลับไปใช้ระบบอัตโนมัติมากขึ้นกว่า
อืม
50% การเสริมทักษะ
หลีกเลี่ยงการจ้างคนเลยนะฮะอาจารย์
ครับมันก็เลยทำให้ไอการจ้างคนเนี่ยเขามันปรับกระบวนการใหม่หมดเลยครับไม่รูปแบบของ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ของเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป
อืม
ทักษะที่มันใช้ประกอบการในการทำงานก็เปลี่ยนไป
ครับ
นะ แล้วก็ตำแหน่งงานต่างๆพวกนี้นะมันก็มีความซับซ้อน มากขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยตอนที่ TDRI ทำประเมินประมาณการพวกนี้นะเราก็จะเห็นแล้วว่า โรคระบาดเที่ยวนี้นะอย่างในปี 63โรคเศรษฐกิจเราก็ตกรุนแรงอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ
ครับ
เรากำลังจะใช้คำว่ามันมีแผลเป็นทางเศรษฐกิจนะฮะที่เป็น economic scar เนี่ยนะ
อืม ฮะ
จนคนใน Gen Z ต่างๆ อายุที่เป็นเยาวชนเนี่ยกำลังจะจบหรือว่า กำลังเรียนอยู่ในปีท้ายๆเนี่ยเมื่อออกมาจากงานมาแล้วเนี่ย
อืม
ปัญหางานมันก็คล้ายๆกับต่างประเทศนะก็จะชะลอการจ้างงานแล้วก็
ครับ
ไอ้คนที่มีในระบบงานปั๊บเนี่ยลักษณะงานมันเปลี่ยนเพราะโอกาสที่เหมือนไอ้ HR ดั้งเดิมว่าต้องทำให้มี career path ที่มันมั่นคงต่างๆเนี่ยมีการเติบโตความก้าวหน้าต่างเนี่ยลักษณะงานที่จ้างมันเปลี่ยนไปนะมันเป็นลักษณะที่เป็น
อืม
subcontracting มากขึ้น
ครับ
นะเป็นงานที่ระยะสั้นๆแต่ว่าได้ผลตอบแทนดีนะครับพวกนี้ มันก็เลยทำให้ ไอ้งานในลักษณะนี้มันไม่คนที่ทำงานมันไม่ค่อยมั่นคง
ครับ
นะมันก็เลยเป็นทำให้โอกาสที่จะกลับมาเหมือนเดิมๆมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
อืมครับ
แล้วทีนี้พอรายได้ก็คนนี้คนที่นอกจาก Gen Y เนี่ยงาน TDI เราก็เห็นว่าคนที่อายุมากขึ้น ในวัย 25 39 หรือ 40 ถึง 55 ต่างๆพวกนี้ ทุกคนเผชิญปัญหาเหมือนกันหมดคือรายได้ลดลงนะ
ครับ
เพราะว่าชั่วโมงทำงานเขาลดลงเนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยชั่วโมงทำงานลดลงคนตั้ง 7-8 ล้าน 7-8 ล้านคนนะตอนนี้ก็ยังยืนอยู่ประมาณ 3-4 ล้านคนนะที่
อืม
งานได้ครึ่งเวลา นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยพอรายได้ลดไม่พอใช้ สวนทางกับหนี้สินในครัวเรือนที่มันมากขึ้น นะโอกาสจะสร้างตัวมันก็คงไม่เหมือนเก่ามันจะยากลำบากขึ้นนะครับ
ครับ
ยิ่งมาเจอปัญหาอย่างที่คุยกันไปตอนแรกว่า ไอ้ automation ทั้งหลายมันทำให้เกิดสองเรื่องฮะ มันอาจจะทำให้ไอ้เปลี่ยนคนขาดคนแต่ว่ามันมี surplus ไม่พอมี
อืม
surplus ของผลผลิตเนี่ยนะผมผลิตได้เร็วแต่ว่าขายยังไม่ค่อยได้ตลาดโลกยังไม่แน่นอนอย่างเงี้ยนะมันก็จะมีการระบายคน ออกมาใช่ไหมแล้วคนที่อายุมาก ทักษะน้อยก็ไปก่อน
ครับ
คนนี้ก็หนีกลับบ้านนอกใช่ไหมคนนี้กลับไปบ้านนอกก็ไม่มีอะไรทำที่บ้านนอกเหมือนกันนะ
อ๋อ
และตอนนี้เขาเราหนักกว่านั้นเจอน้ำท่วมอีกด้วยนะ
อ่าฮะ
ไอ้ที่กลับไปจะไปทำการเกษตรปลูกผักปลูกอะไรได้ใช่ไหม
ไม่ง่ายไม่ง่าย
ความคิดนั้นหายไปเลยเพราะว่า
อืม
เนี่ยกว่าน้ำท่วมที่นี้จะฟื้นนะกลับไปกับบางคนลงไปแล้วด้วยซ้ำนะ
อ่าครับ
กลับไปปีมากกว่านี่โอ้ยไปปรับสถานที่ทำโน่นนี่นั่นทำออร์แกนิกทำอะไรผักออร์แกนิกได้โน่นนี่นั่นเจอน้ำท่วมตู้หายเกลี้ยงเลยครับ
อืม
เงินออมที่ติดตัวมางวดสุดท้ายนี่ก็หมดไปอันนี้เราก็จะยิ่งยากหนักกว่าผมว่าจากของ World Bank ที่หรือว่า ของทาง ไอ้ไทยรัฐออนไลน์ที่ได้สกัดพวกนี้มาให้เราอ่านเนี่ยนะฮะ มันจะหนักกว่าต่างประเทศเนี่ยถึงแม้เราจะอยู่ในประเทศรายได้ปานกลาง
ครับ
ค่อนข้างสูงเรามีเงินหมุนเวียน แต่คราวนี้เราให้ปลาอย่างเดียวมันก็ไม่ไหวแล้วเริ่มจะหมดแรงแล้วใช่ไหม
อ่าต้องสอนเนี่ย
แต่นี้สอนให้เลี้ยงปลาแต่ตอนนี้เลี้ยงปลาก็ไปน้ำมันท่วม <laughs> หมายความว่าให้ทักษะให้อะไรก็เพิ่มเติมนะฮะ
ครับ
มันเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องทำถูกปรับกันไปฮะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้ามองของเศรษฐกิจโลกเขาก็มองว่ามันจะฟื้นตัวอีกค่อนข้างยาวเลยนะ
อื
จะเป็นอาจจะ 2-3 ปีปี65นี่อาจจะยังไม่พอ
ม
อาจจะยืดยาวกว่านั้นนะฮะเพราะถ้ามองในของโลกเขามันเป็นประเทศที่มีหลากหลายนะแตกต่างกันอย่างที่ว่าเนี่ยแต่ประเทศที่มีกำลังมากกว่ากำลังเงินมากกว่า ฐานะดีกว่าพวกนี้ก็จะไปได้เร็วกว่า
ครับ ครับอาจารย์ถ้าอย่างนั้นในประเทศไทยเราเองเนี่ยเอาละเด็กเด็กที่จบใหม่แน่นอนว่าแต่ละสาขามันก็
ประเทศที่ยากจนก็จะช้าลงครับ
มันก็มีความแตกต่างกันออกไปอาจารย์ทีนี้ว่าเรายังวิธีคิดของเราเนี่ยยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ได้ไหมว่าถ้าจบปริญญาตรีเสร็จปุ๊บยังไม่ได้งานก็ไปต่อปริญญาโทแล้วต่อให้มันจบปริญญาเอกไป กับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นแรงงานอย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาเมื่อสักครู่เนี่ยครับว่าอาจจะมีอายุมากแล้วแล้วก็อยากจะกลับไปทำภาคการเกษตร
โอ้
คนสองกลุ่มนี้จะต้องปรับตัวกันยังไงดีอาจารย์ในยุคนี้และยุคต่อๆไปด้วยนะฮะ
คือชะลอการว่างงานได้เรียนปริญญาโทนะฮะก็ไม่ว่ากันเนาะ
กับ
แต่ปัญหาคือว่าโลกมันไม่สดใสอย่างเก่าแล้ว
มันจะมีปัญหาตามมาอีกนิดนึงอาจารย์คือพอจบปริญญาโทปุ๊บเนี่ยจะไม่สมัครงานวุฒิปริญญาตรีแล้วไง
ครับ <laughs> จะได้ตกงานปริญญาโท
ไม่รู้ว่าจะมันรู้สึกแบบมันต้องเรียนแทบตายจะไปลด
เพราะว่าตลาดแรงงานเมื่อก่อนนี้ตลาดที่แอบสอบกลุ่มนี้ใหญ่ที่สุดคือราชการนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
มหาวิทยาลัยราชภัฏราชมงคลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวกับการศึกษาที่เปิดขึ้นใหม่แต่ระบบการศึกษาเรานี่มันถดถอยมาตลอดเลยนะว่าจำนวนคน น้อยลงนะเขากำลังจะระบายครูบาอาจารย์ออกนะมันจะไปไหนนะฮะ
นั่นน่ะสิ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เรียนกันไปเราก็เรียนต่อโทไปรอชะลอการว่างงานไปอย่างนี้มันไม่ไหวนะครับมันไม่ใช่ทางออกฮะเขาไม่ต้องการเรียนมากขนาดนั้นแต่ว่ามันไม่มีทางเลือก
ฮะฮะ ครับ
ก็หวังว่าเอาเกียรตินิยมยังมีอยู่เนี่ยเสียดายเกียรตินิยมก็ไปเรียนต่อไปหน่อยเผื่อมันจะได้ อย่างน้อยก็เขาก็จะมีอยู่ใน prime group นะฮะคือกลุ่มแรกๆที่เขาจะเลือกเข้าไปทำงานกรณีที่ต้องซ่อมแซมคนที่เกษียณเนาะ
อ่าอ่า ครับ
เพราะคนที่เกษียณมันก็มีหลักเป็น หลายๆหมื่นคนเหมือนกันแต่ละปีในระบบทางราชการที่เกี่ยวข้องกับ
อืม
นะครับพนักงานประจำพวกนี้
ครับ
อันตรงนี้มันก็ยังพอมีช่องอยู่นะตลาดหรือว่างานเขาก็เลยยังตอนนี้ดูจะไม่ถึงกับสูงมากแต่ว่ามีงานว่าง
แต่ก็ไม่ง่ายนะอาจารย์
แต่ค่าเสียโอกาสมันสูงมากนะครับบางคนเรียนต่อไม่พอไปเรียนปริญญาเอกเลยครับ
ใช่ไหมฮะ นั่นแหละ
อันนี้เรียนปริญญาเอกก็ไม่ได้ไปเรียนเมืองนอกเมืองนาก็เรียนกันแบบเยียเซียแบบนั้นจ่ายเสียเงินไปก้อน
มันก็ไม่ได้นะ
จบมาก็ไม่มีใครรับนะ
<laughs> จริงๆ จริงๆเรียนปริญญาเอกเนี่ยเพื่อเป็นนักวิจัยถูกไหมฮะอาจารย์โดยหลักการแล้ว
ใช่เป็นครูบาอาจารย์นะครับ
เพื่อเป็นนักวิจัย ไม่ได้แปลว่าเรียนปริญญาเอกเพื่อมาปรับวุฒินะ
ไม่ใช่ครับอันนั้นเหมาะสำหรับคนที่เขาทำงานแล้วเป็นเศรษฐีแล้วมา
ต้องแยกให้ออกนะฮะอันนี้
เขาไปทำมาเพื่อจะทำให้ดูเท่เรียกเป็นด็อกเตอร์บ้างอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ผู้ประกอบการขนาดใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยก็จะมีด็อกเตอร์กิตติมศักดิ์บ้างด็อกเตอร์เรียนจริงก็มีนะ
ครับ อันนั้นก็ว่าไปแล้วแต่ครับเพียงแต่ว่าถ้ามันมีงานอยู่แล้วเนี่ยแล้วคุณไปเพิ่มความเพิ่มกรอบเพิ่มกระบวนการวิธีคิดของคุณคุณได้งานได้องค์ความรู้มากขึ้นก็สมควรส่งเสริมกันอันนั้นไม่ว่ากันนะฮะ
ว่ากันไป ใช่ครับใช่ครับอันนั้นดีครับ
ครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีงานทำเลยเนี่ยคุณจะต้องเอาให้จบปริญญาเอกให้ได้แล้วก็หวังว่าจะมาสอบรับราชการไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นเนี่ย มันจะคุ้มไหมอาจารย์
โอ้เป็นความฝันที่ลมๆแล้งๆมากเลยครับ
เลยฮะโอ้โห
ตอนนี้เราเน้นไปในอาชีพอิสระกันแล้วนะฮะ
ฮะครับ
เน้นไปที่ entrepreneur นะแต่ว่า entrepreneur เราช่องทางมันก็แย่จริงๆนะ
ครับ
เพราะคู่แข่งมันก็เยอะในตลาดและตลาดแล้วมันก็แคบเนาะ
อืม
คนที่ประสบความสำเร็จที่จะเป็นสตาร์ทอัพได้ก็มีจำนวนจำกัดมาก
ครับ
ตัวอย่างใน 4-5 ปีที่ปรับเปลี่ยนมาเนี่ยก็เห็นได้ชัดว่าเรามีสตาร์ทอัพเกิดขึ้น นะน้อยมาก
น้อยมากอืม
ครับเพราะมันก็เป็นเรื่องที่ยากและตอนนี้ถ้ามองในภาพใหญ่เนี่ยอุตสาหกรรมทั้งหลายที่เป็นมันก็หดหายไปนะ
ครับ ครับ
ในตัวสำคัญเนี่ยบางคนเนี่ยอย่างพวกอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเข้มข้นเนี่ย ก็แย่มาตลอดเลย 7-8 ไตรมาสมาเนี่ยยังไม่ฟื้นเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมีช่องทางที่ในสุดเขาก็ต้องปิดตัวเนาะ
อ๋อ ฮะฮะ อ๋อ
บางแห่งก็เริ่มปิดตัวอย่างที่เราได้ข่าว
เพราะเขาก็ไม่ไหวเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
ไม่ได้ไหวแล้วครับเพราะว่ามันมีคู่แข่งที่เขาปรับเปลี่ยนไปแล้ว
อืม ครับ
ถึงมันจะมีอยู่ในแอเรียเดียวกันเนี่ยนะเขามีเทคโนโลยีที่สูงกว่าเรา
อืม
และเรายังจมปลักกับใช้แรงงานเข้มข้นแบบเก่าอยู่นะมันไปไม่ได้
ก็ไม่ได้ ครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีโอกาสได้ทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งไปก่อนคนที่จบวุฒิปริญญาตรีใหม่ๆเนี่ยควรที่จะต้องเข้าไปก่อนไหมฮะอาจารย์
โอ้ สวดมนต์ได้ทุกคืนเลยครับอย่างนั้นก็ได้นะก็เป็นโชคมหาศาลเลยครับ
เข้าไปก่อนนะงานอะไรก็ทานหมด
ที่ ไปก่อนถ้าไปก่อนครับอย่างไรก็อย่างน้อยก็มีได้เพิ่มประสบการณ์ในส่วนหนึ่งนะ
ฮะ
จะออกช้าออกเร็วแล้วก็ตามนะแต่ว่ามันก็ในให้ความรู้สึกมันดีขึ้นเยอะนะฮะ
ครับ อืม
ในด้านจิตวิทยาเพราะว่าเราดูแล้วเนี่ยเราเป็นว่าคนที่ตกงานมีหน่วยของสุขภาพจิตเนี่ย
ฮะ
พวกเรามีความเครียดค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วก็มันมีปัญหาอยู่ค่อนข้างมากอยู่ตอนนี้นะ
ครับ
มีฆ่าตัวตายต่างๆประเภทบางคนก็อายุไม่มาก
ใช่
เขาย้ายไปอยู่บ้านต่างๆคนนี้แล้วมันมีปัญหาครอบครัวตามมาอีกคนที่ไม่เคยเห็นหน้ากันนานๆแบบนี้เป็นปีๆอย่างเงี้ยนะ
อืม ครับ
พอเห็นหน้านานๆที่เป็นปีแบบนี้เรื่องเงินในกระเป๋าก็ไม่ค่อยมีหมดไปแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิอืม
มันก่อให้เกิดปัญหาสังคมครอบครัวเยอะแยะเลยตอนนี้
ใช่ผมมีคนรู้จักอยู่คนหนึ่งอาจารย์ลูกเขาเนี่ยเรียนจบปริญญาตรีเสร็จปุ๊บเขาสอบที่ท้องถิ่นเขาเลยนะฮะไม่ไปไหนเลย
ครับ
<laughs> แล้วมันสอบง่ายกว่าสอบส่วนกลางไงอาจารย์ไม่อะไร
เพราะนี้โชคดีครับ ครับผมก็มีลูกน้องคนนึงกลับไปอยู่อบตกัน
ใช่ไหมฮะเขาถามว่าแล้วมีความสุขไหมเขาบอกพี่เงินเดือนมันเท่าอยู่กรุงเทพมันแหละ
ใช่ โอ้ ใช่ใช่
เพียงแต่ค่าใช้จ่ายมันไม่มีค่าเช่าบ้านค่ารถก็แทบไม่ต้องเสียขับมอเตอร์ไซค์ไปแป๊บๆถึงแล้วอะไรทำนองนี้เขายกตัวอย่างให้ฟังมันก็ดีเหมือนกันนะพูดถึงว่า
เรื่องจริงฮะเพราะ
แหละ
ที่จึงย้ายไปต่างจังหวัดนี้ทำงานกระจายไปในต่างจังหวัดเนี่ยนะ
อืม
คือมันควรสิ่งที่ควรจะทำนะคือหมายว่าเรากระจายความเจริญเนาะ
ครับครับ ครับ
กระจายตลาดแรงงานไปเนี่ยแล้วคนที่อยู่ได้ถึงมันก็ไม่ต้องสูงมาก
ฮะ
เหมือนกับครั้งหนึ่งในอดีตที่ผ่านมาใน20 กว่าปีที่แล้วที่เรามีใช้คนที่อย่างเป็นพยาบาลพนักงานด้านสุขภาพที่เป็นคนในท้องถิ่นนะ
อ่าครับ
ขนาดสมอนี่เงินเดือนก็ได้ไป 3,000 บาทเนี่ยก็ยังอยู่ได้เลย ใช่ไหมช่วยเหลือรัฐเต็มไปหมดเลยใช่ไหม
อ๋อ ค่าใช้จ่ายเขาไม่สูงเท่าไหร่อืม
มีตั้งเป็นล้านคนนะที่ทำงานอยู่เนี่ยเป็นอาสาสมัครกึ่งอาสาสมัครกึ่งรายได้จากรัฐจ่ายเนี่ยหรือพยาบาลพวกช่วยพยาบาลต่างๆพวกนี้ที่อยู่ตาม
ครับ ฮะ ได้หมดเลย
สถานพยาบาลรพสตต่างๆพวกนี้เขาอยู่กับบ้านเนี่ยฮะใกล้บ้านนี่เอง
ครับ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเขา ก็สร้างตัวทางเนื้อสร้างตัวได้นะ
ครับครับอ่ะเอาละอาจารย์มีอะไรจะฝากไหมสำหรับน้องๆที่เพิ่งจะจบใหม่แล้วก็ยังมีอนาคตอีกไกลเนี่ยอาจารย์นะ
โอ้ก็เหมือนที่บ้านเนี่ยที่คุณเพียรพัฒน์ว่าเนี่ยอย่าทำตัวให้ตกงานนะถ้ามีอะไร ถ้ามีรายได้ก็ทำไปก่อนแต่ว่าต้องมองทิศทางของการฝึกอบรมนะครับ
ทำไปก่อนเถอะ ครับ
ในทิศทางของเพราะว่าอาจจากไอ้ที่ไหนก็ได้ว่าไอ้เทรนด์ในการใช้เทคโนโลยีอนาคตเป็นไงหรือว่าทักษะที่เขาต้องการให้เราปรับตัวเป็นยังไงนะยังไงก็ต้องเติมความรู้ครับให้มันมากขึ้นในสายที่มีความต้องการของตลาดครับ
ครับ ครับ ได้ครับเอาละครับเดี๋ยวโอกาสหน้ารบกวนอาจารย์ใหม่นะฮะวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ยินดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับอาจารย์ยงยุทธ แฉล้มวงศ์นะครับผู้อำนวยการวิจัยด้านการพัฒนาแรงงานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะครับท่านผู้ฟังครับก็เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ารู้กินรู้ใช้ครับเรื่องของการให้ความ ดูแลกลุ่มผู้ที่มีอาชีพขับรถแท็กซี่ กลุ่มผู้ที่อายุเกิน65ปีนะครับแล้วก็มีอาชีพขับรถแท็กซี่หรือมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ตามจะมีมาตรการในการดูแลอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณจิรุต วิสารจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมในช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับส่วนคำถามวันนี้ครับเราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำนะครับโดยสามารถนำเอาบำเหน็จตกทอดเนี่ยมาเป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อดังกล่าวได้นะครับคำถามคือ มีการจำกัด อายุของผู้ขอสินเชื่อหรือไม่นะครับท่านตอบมาว่าจำกัดหรือไม่จำกัดเท่านั้นแหละครับพอแล้วมีการจำกัดหรือไม่นะครับส่งคำตอบมานะครับ SMS 422 1075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ